สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะมาทำคลิปอาหารเช้าอาหารกลางวันของโนแมนกับน้องซาร่ากับฟิโอนานะคะ คือของโนแมนเนี่ยเขาไม่กินอาหารเช้าที่บ้านนะ แต่ว่านิดจะห่อเป็น Brotzeit ไปให้เขาที่ทำงานนะคะ ก็คือเหมือนปิ่นโตบ้านเรานะ แต่ว่าจะไม่มีข้าวหรือว่ากับข้าวอยู่เลยนะคะ จะเป็นขนมปังล้วนๆ แล้วก็จะมีพวกผักผลไม้ของว่าง ซึ่งแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้หรือว่าเมื่อก่อนนะคะ ก่อนสักประมาณ สองสาม ปีนะโนแมนเขาแบบจะกินที่ทำงานตลอด เขาจะเข้าโรงอาหารแล้วก็ไปกิน แล้วเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ยูโรต่อเดือนนะคะ แล้วเพื่อนเขานะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ต่างชาตินะ เขาก็จะแบบ ห่ออาหารมากินที่ทำงาน แต่ละคนแบบคือ จริงจังอะอาหารกลางวันคือจริงจังก็จะเป็นพวกอาหารตุรกีกลิ่นแรงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโนเมนเนี่ยเขาจะเป็นแบบไม่ค่อยอยากจะกินกระเทียมนะ แต่ว่าถ้านี่ทำให้เขาก็กินนะพวกหัวหอมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเอาไปแข่งกับที่ทำงานอะคือถ้าวันไหนเขาจะต้องคุยงานกับระดับสูงหรือว่าพวกนักเรียนที่มาฝึกงานนะคะ เขาก็จะบอกนี่ว่าโอเคอาทิตย์นี้ห้ามห่ออะไรที่เป็นแบบว่ากระเทียมหรือว่าหัวหอมนะ เขาจะสั่งไว้ก่อนเลยนะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะห่ออะไรเขาก็กินหมดนะ แต่ว่าจะมีวันที่เน้นอยู่นะคะ ว่าเออวันนี้ห้ามนะ ก็มีอยู่นะคะ แล้วก็พวกเพื่อนๆเขานะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นอย่างที่นิดบอกว่าต่างชาตินะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตุรกีเอ่อโรเมเนียน อะไรอะ สเปนหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่นิดรู้ว่ามีหลายๆประเทศอยู่ที่ทำงานเขานะคะ เขาก็จะเอาอาหารอันนั้นอันนี้มากินรวมกัน แล้วก็เหมือนพูดคุยกัน ใครที่ห่อแบบมาน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งจะแซวกัน อย่างเพื่อนของโนแมนนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะว่า เออเนี่ยวันนี้ภรรยาเขาทำเป็นแบบรูปหัวใจมาให้อะไรเงี้ย เขาก็แบบมีการแซวกัน คือสนุกสนาน สามีนิดเขารู้สึกว่า เออห่อไปกินสนุกกว่า ไปกินที่โรงอาหารนะคะ แล้วก็ประหยัดเงินไปด้วย คือที่ตั้งใจห่อจากที่บ้านไปกินที่ทำงานก็คืออยากจะประหยัดเงินนั่นเองนะคะ แล้วโนแมนเขาก็สนุกกับการที่แบบได้ไปกินกับเพื่อน แล้วก็แบบนั่งเมาท์มอยกันนะ นี่ก็เลยแบบโอเคได้ไม่เป็นไรคือมันไม่ได้เออเป็นอะไรที่เหนื่อยเนาะ ตอนเย็นนิดทำตอนเช้าเขาก็ไปกินที่ทำงาน ก็มีบ้างที่บางวันนิดลืมนะคะ เขาก็จะแบบหาอะไรไปกินเอง ก็จะมีพวกปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ย ถ้านิดลืมนะ แต่ว่าถ้านิดไม่ลืมเขาก็จะหยิบจากในตู้เย็นไปทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบตอนนี้ชินแล้วนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบว่าลืมเอาไปบ้างล่ะ นิดลืมทำบ้างล่ะ อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้โอเคแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ตรงล็อกเนาะ ถ้ายังไงมาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละวันนี้ทำอะไรให้เด็กๆแล้วก็สามีไปกินที่ทำงานกันบ้าง พอดีมีพี่คนนึงถามมานะคะว่านิดใช้เนยแบบไหนเอออยากรู้เอ่อยี่ห้อเนาะนิดก็เลยเอามาให้ดูนะคะ จะได้เห็นภาพ ตัวนี้จะเป็นของ Weihenstephan อันนี้อร่อยนะคะ นิดชอบเวลาลดราคานิดก็จะซื้อมาตุนไว้ สองตัวนี้เนี่ยนิดใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้นะคะ นิดเพิ่งเอาออกมาให้ดู ส่วนตัวนี้เนี่ยนิดมีอยู่แล้วในตู้เย็น เพราะว่านิดซื้อมาตั้งใจจะทำขนมพวก Plätzchen หรือว่าคุกกี้ช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ ถ้าแกะออกมาแล้วก็จะเป็นก้อนเหลืองๆแบบนี้นะที่นิดทาขนมปังนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Kerrygold แบบทองเนาะสีทองนะคะ ตัวในก็จะเหมือนกันนะสองตัวนี้รสชาติเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาก็จะไม่เท่ากันนะ รู้สึกว่าตัวนี้จะราคาสูงกว่านิดนึง แต่ว่าถ้าลดราคาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะคะ นี่จะตุนไว้ตลอดเลยในตู้แช่แข็ง ส่วนตัวนี้เนี่ยราคาถูกมากนะคะ เพราะว่าของ Kaufland เขาผลิตเองเนาะแล้วก็ วางยี่ห้อของเขาเอาไว้นะคะ เหมือนกันนะรสชาติหวานนะคะ ไม่มีรสชาติเค็มอยู่ที่บ้านเพราะว่าหมดแล้วโนเมนแล้วก็เด็กๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ก็เลยจะซื้อแบบเนยรสหวานนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอาหารกลางวันน้องซาร่ากับน้องฟิโอนานะคะ นิดใส่ราสเบอร์รี่หรือ Himbeeren ให้น้องซาร่าด้วยนะคะหนึ่งช่องกับของหวานเป็นมาคารอนส์หนึ่งอัน ตามด้วยเนยทาขนมปังนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังที่เหลือของเก่า แล้วก็ Toastbrot ขนมปังแผ่นนะคะ นิดตัดขอบออกเพราะน้องไม่ชอบนะ จะกินเหลือเยอะทุกทีนะคะ นิดก็ขูดออกนิดนึง ทาด้วยเนยเหมือนกันนะคะ น้องชอบนะ ส่วนใหญ่ก็จะทาแต่เนยนะคะ ไปกินสำหรับที่โรงเรียน แล้วก็ของน้องฟิโอน่านะคะ นี่ใช้ขนมปังทาด้วยเนยบางๆนะคะ แล้วก็วางด้วยชีสหนึ่งแผ่นกับซาลามี่สามแผ่น สำหรับน้องฟิโอน่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช็อกโกครัวซองที่นิดซื้อมานะคะ น้องชอบมากก็จะเอาไปกินเป็นระหว่างวันนะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าน้องฟิโอน่านะคะ นิดทาด้วยครีมริบนิดหน่อยแล้วก็วางด้วยสลัดสองแผ่น ตามด้วยแฮมสามแผ่น แล้วก็ชีสแผ่นใหญ่ๆหนึ่งแผ่นนะคะ น้องจะกินแบบนี้นะน้องฟิโอน่านะคะ ทุกวันเลยเป็นช่วงเช้า นานๆครั้งน้องจะกินเป็นคอนเฟลกนะคะ เพราะว่าน้องเลิกกินคอนเฟลกนานแล้วจากที่เห็นนะ ส่วนน้องซาร่านะคะ กินคอนเฟลกเดี๋ยวก็จะใส่นมทีหลังนะ ตอนที่น้องตื่นนะคะ เนี่ยน้องก็จะกินประมาณนี้นะ แล้วก็สลับไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันสำหรับอาหารเช้าน้องซาร่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ
ต่อไปเป็นเมนูอาหารกลางวันของสามีนิดนะคะ นิดทำสลามี่ชีสแล้วก็สลัด ก่อนอื่นนิดทาด้วยครีมมิราเซลวิปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ นิดถามโนแมนว่าชอบไหม เขาบอกว่าชอบนะ นิดก็เลยทำให้นะคะ ส่วนน้องฟิโอน่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นิดก็จะทาให้บางๆ แต่ว่าของสามีทาหนานิดนึงนะคะ นี่เลย แล้วก็เอา toast อีกแผ่นหนึ่งโปะลงไปนะคะ แล้วก็ห่อด้วย Folie
ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้นิดก็จะเอาใส่กระปุกในนี้นะคะนิดหั่นแครอทเอาไว้แล้วประมาณสองลูกนะ แล้วก็เอ่อหรือไม่ก็สองอันนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ซื้อมาก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาห่อให้สามีไปกินที่ทำงาน เขาก็จะกินผักผลไม้แล้วก็นี่เลยผลไม้อัดแท่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Waldfrucht มีกลิ่นรสชาติของผลไม้ป่านะคะ ประมาณนี้ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสามีนิดนะคะ
เช้านี้นิดก็จะทำอาหารกลางวันให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่านะคะ นิดจะใช้ toast หนึ่งแผ่นแล้วก็ทาด้วยครีมวิป ตัวนี้ นะคะ ใช้เป็นประจำนะตัวนี้นะคะ แล้วก็ป้ายลงบน toast บางๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสลัดเลยนะคะ นิดวางสลัดสามแผ่นเพราะว่าจะมีเล็กใหญ่ ขาเข้ากันไปนะ แล้วก็จะวางด้วยสลามี่นะคะ สลามี่เหลือสองแผ่น นิดก็จะวางแฮมไปด้วยสองแผ่น นี่เลย จะได้หมดนะ แล้วก็ตามด้วยชีสหนึ่งแผ่น แล้วก็ toast อีกหนึ่งแผ่นนะคะ ทีนี้ก็ห่อ นิดจะใช้ Folie ห่อตลอดนะ เพราะว่าเขาก็จะได้ ไม่หลุดออกจากกันนะคะ แล้วน้องฟิโอน่าก็บอกว่าแบบนี้สะดวกดีนะ เวลาจับที่โรงเรียน ก็จะได้ไม่เปื้อนด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกระปุกของน้องฟิโอน่า ของน้องฟิโอน่าก็ยังจะมีแครอทกับราสเบอร์รี่นะ นี่ทำไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะถุงนี้ แล้วก็ของน้องซาร่าเหมือนกันนะ นี่ก็หั่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ว่าเอาใส่ถุงพลาสติกไว้ แล้วก็เอามาใส่กล่องให้น้องซาร่า ก็จะมีราสเบอร์รี่กับแครอทเหมือนกัน น้องฟิโอน่าชอบกินแครอทเล่นนะคะ แต่ว่าไม่ชอบกินแครอทในอาหาร คือน้องบอกว่าจะเละๆน้องจะไม่ชอบนะ น้องชอบกรอบๆแบบนี้นะคะ ก็จะห่อให้ไปกินที่โรงเรียน ต่อไปนะคะ นี่ก็จะทำให้น้องซาร่า น้องซาร่าจะไม่ชอบขอบ toast นะ นี่จะต้องเลาะให้ตลอดนะคะ ก็จะเอาออกแค่นิดเดียว พอแบบไม่ให้น้องเห็นว่ามีขอบ ถ้าทำแบบนี้น้องจะกินหมดนะ แต่ว่าถ้าไม่เอาออกนะคะ น้องจะกินเหลือเยอะมากอะ เสียดาย ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นครึ่ง แล้วก็ทาด้วยเนย น้องซาร่ากินแต่เนยนะ นานๆทีก็จะกินเนยน้ำผึ้งนะคะ นี่ทาลงไปเลย นี่จะทาเนยให้หนานิดนึง ประมาณนี้
แล้วก็ประกบอีกด้านลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ห่อด้วยโฟเลียแบบนี้ เมื่อวานน้องกินหมดเลยนะคะ ในกระปุกไม่มีเหลือสักอย่างนะ เดี๋ยวคิดก่อนนะคะว่าช่องนี้นี้จะเอาอะไรใส่ให้น้องซาร่านะคะ เพราะว่าแต่ละวันน้องซาร่าก็จะกินไม่เหมือนกัน สำหรับน้องฟิโอน่าก็พอแล้วนะคะ พรุ่งนี้น้องมีเรียนประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง แค่นี้ก็พอนะ ผลไม้ผักแล้วก็นี่เลยนะคะ แซนด์วิช ได้แล้วนะคะสำหรับน้องซาร่านิดก็จะใส่วัฟเฟิลให้หนึ่งห่อ น้องก็จะได้กินเป็นแบบมื้อกลางวันนะ นี่เลยนะคะ วัฟเฟิลขนมปังทาเนย แล้วก็ผักผลไม้นิดหน่อย ต่อไปนี้ก็จะทำอาหารเช้าให้น้องฟิโอน่านะคะ เพราะว่าน้องฟิโอน่าเนี่ยเขาจะตื่นสายนิดก็เลยจะต้องเป็นคนทำอาหารเช้าให้กินทุกวัน ก็เหมือนเดิม ทาครีมบางๆ แล้วก็หั่นครึ่งนะคะ วันนี้ให้น้องกินแค่นี้พอนะ วางด้วยชีสแล้วก็แฮมนะคะ แล้วก็ประกบอาหารเช้าน้องฟิโอน่า ง่ายๆนะ แค่นี้ก็พอนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารกลางวันแล้วก็อาหารเช้าเด็กๆ วันนี้นิดทำสลามี่สลัดให้น้องฟิโอน่านะคะ อย่างที่เห็นเลย แล้วก็จะมีแครอทกับราสเบอร์รี่ ส่วนของน้องซาร่าก็เหมือนกันนะคะ จะมีราสเบอร์รี่กับแครอท แล้วก็วัฟเฟิลโรยด้วยผงน้ำตาลทรายป่น แล้วก็ขนมปังทาเนยหนึ่งแผ่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารเช้าของน้องซาร่า นี่จะใส่นมให้ตอนที่น้องตื่นแล้วนะคะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นของน้องฟิโอน่า อาหารเช้าง่ายๆเหมือนเดิมนะ น้องก็จะกินแบบนี้วนไปนะคะ เสร็จแล้วหน้าที่แม่บ้านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของวันพรุ่งนี้
วันนี้นี่จะทำเมนูอาหารกลางวันสำหรับโนแมนก็คือตับบดรสชาติหัวหอมนะคะ นี่จะทำให้เขาไปกินที่ทำงาน ก็จะทำทุกวันตอนเย็นนะ นิดปิ้งโทสต์สองแผ่น แล้วก็นี่เลยนะคะ ตับบดสำเร็จรูปไม่ต้องทำเอง <laughs> แล้วก็ทาลงบนโทสต์โนแมนไม่ชอบกินตับบดนะ แต่ว่าเอ่อก็คือว่ากินได้นะ เพราะว่าถ้านิดซื้อมานิดจะกินคนเดียวไม่หมดนะคะ นิดก็ถามเขาว่ากินไหม เขาก็บอกว่าโอเค <laughs> กินได้แต่ไม่ชอบนะ นิดก็จะทาให้บางๆแบบนี้นะคะ ถ้านิดกินเองนิดจะใช้ขนมปังประมาณครึ่งแผ่นนะสำหรับตับบดหนึ่งก้อนนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางด้วยแตงกวาดอง แก้เลี่ยนนะ อย่างที่บอกนะคะ พอเรามีแตงกวาดองตัดเนี่ย รสชาติของขนมปังก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็วางทับอีกหนึ่งแผ่น แค่นี้เองนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ห่อด้วยถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่ง
นี่ก็จะเป็นอาหารกลางวัน Brotzeit ของสามีนิดนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเป็นอาหารกลางวันของโนแมนนะคะ นี่เตรียมกล้วยหนึ่งลูก ส้มหนึ่งผล ขนมหวานจะได้มีของหวานของคาวนะคะ แล้วก็แครอทไม่ถึงหนึ่งลูกนะ ก็จะได้มีผักผลไม้นะคะ แล้วก็ขนมปังสองแผ่นตับบดกับแตงกวา แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับอาหารกลางวันสามี ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ